สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องนะครับในช่องทาง YouTube แล้วก็พี่ๆน้าๆ เอฟ ซี ทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาว วี ไอ พี นะครับแล้วก็หวยลาวกาชาดนะครับงวดประจำวันที่ สิบสองนะครับเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เมื่อวานนี้นะครับพี่ๆใน ลาว วี ไอ พี นั้นหลุดนะครับแต่ว่า มาในรอบ ดึกนะครับก็คือลาวกาชาดนะครับแตกสามตัวนะครับพี่ๆแล้วก็สองตัวก็มาในตัวเน้นด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ก็ขอแสดงความดีใจกับพี่ๆสมาชิกท่านใดที่มีโชคในรอบลาวกาชาดด้วยนะครับ ผลที่ออกลาว วี ไอ พี นะครับแปดสองหนึ่งกับหนึ่งแปดนะครับของเราไม่มีเนาะนะครับเน้นไปที่สามแปดออกหนึ่งแปด เน้นไปที่เจ็ดสองออกสองหนึ่ง นะครับผมเมื่อวานนี้หลุดไปนะครับ ส่วนในลาวกาชาดนะครับเจ็ดสองหนึ่งกับเก้าแปดนะครับของเรานี่เลยพระเอกนะครับเจ็ดสองหนึ่งอันนี้เจ็ดหนึ่งสองแตกสามตัวนะครับ แล้วก็เข้าไปที่หนึ่งสองสองหนึ่งในตัวเน้นนะครับ วิ่งหนึ่งมานะครับพี่ๆรูดเจ็ดนี่ไม่มาแล้วเพราะว่าเจ็ดไปอยู่หน้านะครับผมเนาะ นะครับก็ถือว่า สองตัวเด่นนะครับมานะครับพี่ๆเลขออกคล้ายๆกันนะครับพี่ๆลาว วี ไอ พี กับลาวกาชาดนะครับอันนี้แปดสองหนึ่งอันนี้เจ็ดสองหนึ่งนะครับอันนี้หนึ่งแปดอันนี้เก้าแปดนะครับตัวเด่นเนี่ย มาเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆเนาะ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับผม วันนี้ขอให้ มาทั้ง สอง สองลาวก็แล้วกันเนาะลาว วี ไอ พี แล้วก็ลาวกาชาดนะครับ วันนี้สองตัวเด่นนะครับพี่สองตัวเด่นในทั้งสองทั้งสองลาวเลย ตัวเด่นคล้ายๆกันเลยนะครับตัวเดียวกันเลยนะครับผมเนาะ ลาว วี ไอ พี ผมให้นะครับให้วิ่งไปที่ศูนย์ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลขหก นะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับประกบคู่ ศูนย์สอง ศูนย์แปด หกหนึ่ง หกสอง หกแปดนะครับ ส่วนสามตัว ศูนย์หกหนึ่ง หกศูนย์สองนะครับพี่ๆก็จะ ประมาณนี้นะครับ หกหนึ่งนะครับ หกแปด ศูนย์สองนะครับในตัวเน้นตัวเจาะ ส่วนลาวกาชาดนะครับ ลาวกาชาดนี้ ตัววิ่งนะครับผมให้ไปที่เลขหก ตัวรูดนะครับผมให้ไปที่เลขศูนย์นะครับก็สลับแค่ตัววิ่งกับตัวรูดนะครับในรอบ วี ไอ พี แล้วก็ลาวกาชาดนะครับวันนี้ตัวเด่นตัวเดียวกันนะครับ ประกบคู่นะครับหกก็จะมี หกหนึ่ง หกแปด หกเก้านะครับ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด แล้วก็ศูนย์เก้า นะครับ เลขสามตัว นะครับผมสามตัวก็จะมีในที่ ศูนย์หกเก้า หกศูนย์แปด นะครับพี่ๆก็ประมาณนี้นะครับสลับแนวทางหวยลาว วี ไอ พี แล้วก็หวยลาวกาชาดนะครับ อืมผมเขียนหวยลาวกาชาดนะครับขอโทษด้วยนะครับพี่ๆลืมดูเลยเนาะ ลืมใส่วอลแหวนนะครับต้องขอโทษด้วย อืมนะครับ หวยลาวกาชาด ในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ในตัวเน้น หกเก้านะครับ ศูนย์แปด ศูนย์หนึ่งนะครับพี่ๆก็ขอให้นะครับในค่ำคืนนะครับค่ำคืนนี้ขอให้นะครับพี่พี เอฟ ซี นะครับมีโชคนะครับทั้งแนวทางหวยลาว วี ไอ พี แล้วก็หวยลาวกาชาดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะครับพี่ๆท่านใดนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับก็อย่าลืมกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับหรือว่าพี่ๆ เอฟ ซี นะครับเข้ามารับชมแล้วนะครับเจอโฆษณานะครับก็รับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับเพราะว่าโฆษณานะครับก็คือหัวใจหลักของช่องนะครับพี่ๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ